ก็เป็นกล้าพันธุ์พริกนะครับ ประมาณนี้นะ ระบบราก นี่แกลบ เป็นร่องนี้ถ้าเราดินเราดีนะรดน้ำไปมันจะไปอย่างนี้เลย เทคนิคง่ายๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเกษตรในกลุ่มของเรานะครับวันนี้มาเจอกับวิธีการปลูกพริกในกระถางเนาะ วันก่อนน้องๆถามมาว่าอยากให้ผมปลูกพริกในกระถางให้ดูหน่อย จะปลูกพริกในกระถางให้เกิดให้งามทุกต้นทุกกระถางมันต้องมีขั้นตอนมีวิธีนะครับอันนี้เป็นการ แยก ต้นกล้ามาแล้วนะนะครับ รอบแรกผมจะทำการขยายพันธุ์แบบนี้ก่อน เป็นในกระบะนี่เลย นี่นะครับ ผมเอาเมล็ดพริกที่มันสุกงอมนะมาขยำขยำแล้วก็รด เททิ้งลงในกระบะ กะละมังแบบนี้เลย นะครับ พอน้องเริ่มโตขึ้นผมก็จะมาขยายพันธุ์ ลงใน กระกระถางเล็กๆนะครับพร้อมที่จะขยายพันธุ์พร้อมที่จะนำไปปลูกต่อเนาะ วิธีการนี้จะช่วยให้รากพริก ไม่มีการกระทบกระเทือน เนี่ยตอนนี้รากเริ่มออกมาข้างนอกแล้ว พร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะครับซึ่งการปลูก แบบที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ มันจะช่วยให้พริกของเรามีติดลูกเร็วเนาะ สามตัวนี้ปลูกพร้อมกันนะครับ ระยะเวลาอยู่ที่หนึ่งเดือน จินดาเริ่มมีการติดดอก เรียบร้อยนะครับ ขี้หนูสวนติดลูกเรียบร้อย อันนี้พริกราว พริกราวยังไม่ติดนะ นี่นะครับพริกราว ส่วนมะเขือก็ติดลูกเรียบร้อยแล้ว มามาดูวิธีการทำกันก่อนอื่นผมจะทำการหมักดินก่อนนะเพื่อนๆสังเกตดู ดินชุดที่มีแกลบโซนนู้นใช่ไหม เป็นการหมักดินพลิกกองพลิกไปพลิกมาเสร็จปุ๊บผมก็เอาแกลบมาโรยเนาะ ส่วนชุดนี้จะเป็นการเทดินชุดใหม่ นี่นะมันยังใหม่อยู่เห็นไหมมันยังเปียกอยู่ ดูมันยังเปียกอยู่ ดินชุดใหม่นะ ส่วนดินชุดนี้หมักมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้ดู วิธีการนี้ช่วยกำจัดวัชพืช ช่วยกำจัดพวกเชื้อโรคเชื้อราเนาะ ทางที่ดีควรมีผ้าใบแบบผมนะ นี่นะ ผ้าใบปูไว้ เวลาเราจะจะเอาดินเก่าในกระถางออก เนี่ยวันนี้จะทำให้ดูในกระถางนี้นะ เวลาเอาดินเก่าในกระถางออกเราสามารถใช้ดินเก่า ปลูกได้ในครั้งต่อไปนะครับมาไม่ต้องเสียเวลามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะทำการย่อยดินตัวนี้ให้ดูก่อนนะ ดินกระถางชุดนี้ผมก็ถอน ดึงเพิ่งดึงพริกออกนะครับ แบบนี้เลย ที่เหลือเราก็เกลี่ยนะครับ เกลี่ยเพื่อตากดินนะ เนี่ยตากงี้เลย รอให้มันแห้งก่อน สักวันสองวัน รอมันแห้งก่อนค่อยเอาแกลบมาโรยนะครับ พอมันแห้งเสร็จก็เอาแกลบมาโรย แต่นี่รอมันแห้งก่อนนะส่วนวิธีการปลูกนะครับในเข่งนะผมก็จะใช้เป็นเศษฟางนะครับ มาเพื่อปูรองเอาไว้ดินกันดินไหลเฉยๆนะให้มีอะไร แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่ดินของเราของเราเข้าไปเลย เออลืมบอกไปสำหรับมือใหม่นะครับที่หัดปลูกนะ หัดปลูกในกระถางนะ รอบแรกนะครับให้เอาดิน ดินล้วนๆเลย ดูดินผมดู ยังงามเลย เอาดินล้วนๆใส่ แต่มันก็ดินหมักเรียบร้อยแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวทำให้ดู บางคนบอกปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นพี่ ขอวิธีปลูกหน่อย ก็เลยมาทำให้ดู นี่ใส่ดินประมาณนี้นะครับต่อไปก็มาเอากล้าพันธุ์นะครับเลือกเอากล้าพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์เนาะ น่าจะเป็นต้นนี้แหละ อ่ะเอาต้นต้นนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นกล้าพันธุ์พริกนะครับ ประมาณนี้นะ ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วไง เวลาเราปลูกเราก็จะง่าย เดี๋ยวจะให้ดูรากนะครับระบบราก ผมว่าน้องเดินเต็มที่แล้วมั้งเนี่ย อืมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ระบบราก ลมแรงมากเลยนะ ก็นี่ วาง อ่า หลายคนที่พลาดว่าปลูกพริกมันไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม ดินชุดที่จะมากอดกับรากพริกนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ต้องเป็น แกลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แบบนี้เลย เนาะ นำมาใส่เลย นี่แกลบ โรยไปเลยตรงนี้ เนี่ยใครอยากจะปลูกพริกให้ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำแกลบนี้มาใส่เลยช่วงนี้นะ ช่วงบริเวณรากอ่อนๆเขานะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารากรากช่วงนี้นะครับเขาต้องการ ออกซิเจน เพื่อเพื่อจะให้รากมันเดินเนาะ แล้วที่เหลือ เห็นไหมผมผมจะผมจะกอดไว้นี่เนาะ มันจะเป็นร่องตรงนี้นิดนึง จะเป็นร่องอย่างนี้ เอาดินวางชุดนี้ วางชุดนี้ รากพืชมันจะออกมาหาแกลบปุ๊บใช่ไหม พอมันออกมาปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเริ่มฟูแล้ว รากจะเริ่มฟู พอรากเริ่มฟูยอดก็เริ่มเดินเนาะ หลักการง่ายๆ ดินชุดนี้ทำการผสม ดินหนึ่งดินหนึ่งส่วนเออดิน อ่าขี้ไก่หนึ่งส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วน ที่เหลือก็ดิน ต่อไปทำการรดน้ำไปนะให้ชุ่มเลย รอบแรกรดน้ำไม่ชุ่มเลยนะ เพราะอะไรเพราะต้องการให้ดินมันเซ็ตตัว รดแล้วก็กดกดไปด้วย ดู ดินถ้าเราดินเราดีนะรดน้ำไปมันจะไปอย่างนี้เลย อ่ะพอเรากดลงใช่ไหม กดลงดินจะเริ่มแน่น ทีนี้พอรดน้ำไปดินจะเริ่มขังข้างบนแล้วทีนี้ ก็จะค่อยๆซึมลงมันจะไม่ซึมลงเร็วเหมือนเมื่อกี้นะ มาดูนะ เห็นไหม เนี่ย เทคนิคง่ายๆในการปลูกนะครับ ส่วนที่เหลือนี้ก็ปล่อยปล่อยมันเลย เพราะว่ายังไงเราต้องเติมดินใส่เข้าไปแล้วในอนาคตนะ ใครมีฟางคลุมฟางก็ได้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหาไม้หา อะไรมาเสียบยึดให้เป็นหลักจะมันจะเฉา แต่ถ้าปลูกในกระถางแบบนี้ไม่เป็นไรนะ แต่ก็กอดไว้ ป้องกันไว้ ผมใช้เป็น cable tie นะ เพื่อนๆก็ไปใช้เชือกก็ได้นะครับมัดเอาก็ได้ ง่ายๆนะแต่ผมก็ไม่รัดรัดแน่นนะผมดึงไว้เฉย กันมันล้ม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการปลูกพริกเนาะปลูกเสร็จแล้วควรวางตรงไหนดี ก็จะเป็นร่มนะครับเน้นเน้นร่มก่อนเลย เนาะ อนุบาลอนุบาลให้น้องตั้งตั้งใบตั้งต้นก่อน นำไปวางไว้ในร่มสัก สามสี่วัน จนกว่าน้องจะมีการแตกยอดนะครับพอรากเดินก็ยอดก็เริ่ม แตกแล้ว นะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการปลูกพริกนะที่เพื่อนๆถามมาน้องๆถามมาว่าอยากเห็นวิธีการปลูกพริกเนาะมีพื้นที่ข้างบ้านเหลือนิดหน่อยพอที่จะแทรกกระถางได้พื้นที่ข้างห้องหลังห้องนิดหน่อยพอจะแทรกกระถางได้ ก็เอาเอากระถาง อันนี้เป็นเข่งเบอร์หกนะครับ เข่งเบอร์หกเนาะราคาประมาณใบละสิบ สิบสอง สิบสามบาทนี่แหละ นำมาปลูกผักเอาไว้กินเองปลูกพริกนี่เห็นไหม พริกจินดา พริกสวน พริก อ่าราวเนาะ สามตัวเลยนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนเกษตรของเราด้วยนะครับเผื่อใครเพื่อนคนไหนที่อยากปลูกพริกแต่ว่ายัง คิดไม่ออกว่าจะปลูกอะไรยังไงดีเนาะจะทำยังไงดี ถ้ามีพื้นที่ก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ หาเป็น ผ้าใบแบบนี้ มาปู เห็นไหม เอาไว้ใช้ดินในครั้งต่อไป เนี่ยผมก็เทไว้อย่างเงี้ยแบ่งเป็นโซนไว้ครึ่งหนึ่ง โซนนี้เทตากไว้หนึ่งอาทิตย์จนกว่าหญ้ามันจะนอกหมดนะครับ โซนนู้นมันก็จะหมดหมดพอดีเนาะ นี่ผมก็เอาดินกระถางใหม่มาเทโซนนี้ ผมก็มาผสมดินปลูกผสมปุ๋ยโซนนี้ปลูก นะมันเป็นอย่างนี้แหละเนาะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ